ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมีนคืออิทธิพลของดาวพฤหัสนั่นเองครับการที่ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเรียกได้ว่าเรื่องราวดาวประจำตัวของคุณอยู่ในจุดที่แข็งแรงมากมันจะช่วยทำให้คุณเองนั้นมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีมากๆยิ่งโคจรไปอยู่ในภพปุตตะอีกนะครับมันก็จะส่งเสริมในลักษณะของแรงบันดาลใจต่างๆที่จะส่งเสริมทำให้คุณเองนั้นจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ นะครับเรื่องราวของชีวิตของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเพราะดาวประจำตัวแข็งแรงมากๆนั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมจะมีจุดของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสจะทำการพักองศาโคจรเดินถอยหลังเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้คุณเองนั้นนะครับกลับมาเป็นปลาอีกครั้งปลาก็คือจุดของความไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยแน่นอนอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่นั่นเองมันก็ไม่ได้มีจุดของความเสียหายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณอาจจะมีรูปแบบของการที่ไม่ค่อยพีคเท่าไหร่เหมือนในช่วงตั้งแต่ในวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับแต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้คุณเองนั้นติดประเด็นปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้าง สำหรับการงานของคุณก็เป็นดาวดวงเดียวกันนะครับกับดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเหมือนที่บอกไปตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบสามถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวการงานของคุณจะขยับขับเคลื่อนได้ดีการงานของคุณจะได้เจอโอกาสต่างๆที่ดีใครคาดหวังงานใหม่ใครคาดหวังธุรกิจใหม่ใครคาดหวังตำแหน่งใหม่เรื่องราวเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จได้ดีมากเพราะปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเองครับฉะนั้นนะครับเรื่องราวใหม่ๆจะเด่นมากสำหรับคุณ ซึ่งนะครับพอหลังจาก ยี่สิบสาม ดาวพฤหัสจะทำการพักองศาโคจรกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในเรือนของมิถุนเท่ากับว่านะครับเรื่องราวต่างๆที่พีคๆก่อนหน้านี้เริ่มดูนะครับเบาบางลงแต่ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เสียแต่มันไม่ได้พีคเหมือนเดิมแต่มันรู้สึกว่าจุดที่เรียกว่าควรจะดีนะครับมันอาจจะดูช้าๆอาจจะดูยืดยาดลงมากกว่าเดิมแค่นั้นเองเพราะมันมีความไม่มั่นคงอยู่กันเกิดขึ้นแล้วล่ะครับซึ่งนะครับอิทธิพลของหลังจาก ยี่สิบสาม ธันวาคมเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตก็ยังไปได้เรื่อยๆนั่นเองถึงแม้จะไม่ได้โดดเด่นก็ตามฉะนั้นนะครับถ้าเกิดในเดือนนี้คุณนะครับอยากจะประสบความสำเร็จแล้วเราก็คุณต้องเร่งหน่อยเร่งตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสามเพราะนั่นแหละคือโอกาสที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภาตรงนี้ถือได้ว่าดีมากเลยทีเดียวเพราะการเงินนั้นนะครับถือว่าอยู่ในจุดของความสำเร็จและอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรงแต่นะครับพอหลังจากในวันที่หกธันวาคม สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีดาวอังคารจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤหัสหรือภพเรือนของราศีธนูช่วงจังหวะที่ดาวอังคารย้ายเข้าไปสู่ในธนูตรงนี้ถือได้ว่านะครับอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีอีกนะครับเพราะเรียกว่าอิทธิพลของดาวอังคารเองนั้นยังติดตำแหน่งที่ดีคืออุจจาวิราชอยู่นั่นเองและแถมอยู่ในเรือนที่ดีอย่างเรือนพฤหัสด้วยนะครับมันก็จะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ดีมากมันก็จะช่วย support ซึ่งกันและกันได้เต็มที่ส่งเสริมทำให้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณนั้นจะได้รับโชคลาภที่ดีกันเลยทีเดียวส่งเสริมทำให้นะครับเรื่องราวของการเงินของคุณนั้นถือได้ว่าขยับขับเคลื่อนในลักษณะที่เรียกว่าทุกๆการลงทุนจะไม่สูญเสียเปล่าถ้าเกิดคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เงินเต็มที่กันเลยทีเดียวเพราะการที่ดาวอังคารดาวการเงินโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะการงานเท่ากับว่าเรื่องการเงินอยู่กับการงานการงานทำอะไรก็แล้วแต่เงินจะได้มาหรือการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างจะได้งานที่ดีกันเกิดขึ้นตามมาก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถือได้ว่าการเงินของคุณในเดือนนะครับนี้หรือในเดือนธันวาคมค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมรณะการที่ดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะอาจจะส่งเสริมทำให้คุณเองนั้นอาจจะมีจุดของการติดติดขัดขัดเกี่ยวกับความรักอยู่ ความรักอาจจะเป็นประเด็นความรักอาจจะเกิดปัญหาความรักอาจจะจะเกิดความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบางคนก็อาจจะมีรูปแบบของการห่างเหินกับความรักดูจืดชืดดูจืดจางได้อยู่เช่นเดียวกันคนโสดก็จะมีโอกาสในการผิดพลาดผิดหวังเสียใจได้อยู่เช่นเดียวกัน ต้องรอหน่อย รอก่อนครับหลังจากวันที่เจ็ดธันวาคมตีสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีดาวพุธของคุณจะทำการโยกย้ายหลุดจากมรณะแล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนธาตุน้ำอย่างราศีพิจิกเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของดาวพุธจะแข็งแรงเลยทีเดียวช่วงจังหวะนี้แหละครับมันก็จะเป็นจังหวะการกระตุ้นให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักจะกลับมาอีกครั้งความรักจะมีความราบรื่นกันมาอีกครั้งความรักจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมาอีกครั้งความรักจะมีเรื่องราวของสิ่งดีๆที่มอบให้กันเกิดขึ้นอีกครั้งและรวมถึงคนโสดเองก็จะลุ้นนะครับกับความรักได้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเกิดความรักที่ดีๆคุณต้องรอหลังจากวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองก็ต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวของชาวราศีมีนนะครับที่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีมีเกณฑ์การเงินที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้กันเลยทีเดียวแหละครับความรักก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ผ่านจุดที่แย่ๆไปก็จะได้เจอจุดที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นภาพรวมของชาวราศีมีนในเดือนนี้นับได้ว่าเป็นภาพรวมที่ยังราบรื่นอยู่แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ